มาดูทางการทำถนนครับเนี่ย ถนนคอนกรีตระหว่างบ้านดงพองครับเนี่ย ดงพองไปบ้านห้วยใหญ่ ตอนนี้ถามช่างเหลือประมาณ 40 เมตรนะครับ น้ำกำลังมาเลย เลยกักเอาไว้ก่อน ตอนนี้ก็ดู โอ้ ใกล้เสร็จแล้วครับใกล้เสร็จแล้ว ใกล้เสร็จแล้ว วันนี้วันที่ อะไรล่ะ20 ตุลา64นะครับ ใกล้เสร็จแล้ว แล้วไอ้ตรงที่ขาดเราสามารถข้ามไปได้ไหม
ตรงไหนครับ
ไอ้ตรงที่ยังไม่ทำได้อยู่ไหม
ได้ครับ
ไอ้ตรงที่ยังไม่เทปูนนะข้ามไปได้ไหมรถ
รถข้ามไม่ได้เลยครับ
มันสูงนะ
ก็มันก็เป็นผักเลยครับ
อ๋อ ถ้าตกก็ตกตรงไปทรายก็ขึ้นใช่ไหม
ครับ
ถ้ามอไซค์ไปได้ไหม
ก็เปิดให้วิ่งเลี่ยนนี่นะครับ
อ๋อแต่ไปทางไดเลนนึง
ครับ
อ๋อแต่ก็ไปได้เนาะโอเคครับ อันนี้มาดู ถนนเหลือ 40 เมตรครับ แต่ก็ทางไปได้อยู่ ขอบคุณมาก ครับ ถนนใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว เหนื่อยไหมครับช่าง
ว้าร้อน
ร้อน ใกล้เสร็จแล้วเนาะเหลือ 40 เมตรเนาะ
โอ้ยเลยก็ตานไปเนี่ย
เนี่ยเหลือ
น้ำมันเข้าได้
เข้าได้แต่ขับรถมอเตอร์ไซค์ไปผ่านไปได้อยู่เนาะไป
ใส่เลน
เลนขวามือแต่ว่าไอ้เส้นทางขวามือนี่ไอ้คอนกรีตตลอดอ๋อแสดงว่ารถใหญ่ก็ไปได้โอเค
ครับไปได้
ครับไปได้ แต่เหลือไอ้เส้นซ้ายมือ 40 เมตรยังไม่เทอ๋อโอเคครับ
แต่กลัวไอ้ตรงสะพานเนี่ยแต่น้ำมันเยอะก็ท่วม
อ๋อ
ไม่ได้อีก น้ำมันเยอะ
ครับผม โอเคครับอ่ะมารีวิวสะพาน บ้านห้วยใหญ่ก็บ้านดงพอง อันนี้เรียบร้อยแล้วครับตำบลลูกเขาเองครับวันนี้วันที่ 20 ตุลาคม 64ขอบคุณครับ